สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานประชุมวิชาการนานาชาติเรื่องวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการครั้งที่เจ็ดณเมืองอิลซานสาธารณรัฐเกาหลี
วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐเกาหลี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์จัดแสดงนานาชาติเกาหลีเมืองอิลซาน ทอดพระเนตรนิทรรศการและงานแสดงสินค้าผู้สูงวัยและผู้พิการครั้งที่ เก้า ทอดพระเนตรโครงงานสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุของนักศึกษา และนิทรรศการของผู้สูงอายุด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก มีนักศึกษาจากหลายประเทศส่งผลงานเข้าประกวดระดับนักศึกษาและนำมาแสดงในงาน เช่น เกาหลี มาเลเซีย สิงคโปร์ รวมถึงประเทศไทย มีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้รับพิจารณาให้เข้ารอบเพื่อแข่งขันรับรางวัล จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปห้องแกรนด์บอลรูม ทรงฟังศาสตราจารย์จิโร่ ซาการ่าจากประเทศญี่ปุ่น อภิปรายในหัวข้อ Rehabilitation Engineering and Assistive Technology in Hyper Age Japanese Society ว่าญี่ปุ่นได้ตั้งองค์กรเพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ เชื่อว่าเทคโนโลยีจะช่วยให้คนพิการเหล่านี้สามารถช่วยเหลือตัวเองและมีชีวิตความเป็นอยู่ในสังคมได้อย่างดีการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา พบคนพิการในญี่ปุ่น เจ็ดล้านสี่แสนคน นอกจากนี้มีคนแก่มากถึง สามสิบ ล้านคน ซึ่งรัฐต้องใช้งบประมาณดูแลรักษาพยาบาลคนแก่เหล่านี้จำนวนมากถึง สองหมื่น ล้านบาทเศษต่อปี ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลียงชุน เอกอัครราชทูตด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของจังหวัดคยองกี และนายลีชัม ประธานการท่องเที่ยวของสาธารณรัฐเกาหลี เฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระดำเนินไปห้องแกรนด์บอลรูม ทรงเปิดงานประชุมวิชาการนานาชาติ เรื่องวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการครั้งที่ เจ็ด ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ร่วมกับ Star Center จัดประชุมวิชาการนานาชาติ ด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ หรือ iCreate ครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ เป็นเวทีส่งเสริมและกระตุ้นให้นักวิจัย แพทย์ อาจารย์ นักวิชาชีพ นักวิชาการ นักการศึกษา คนพิการ ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาประยุกต์ใช้ รวมไปถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับคนพิการ ประเทศสิงคโปร์และประเทศไทยหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพมาตามลำดับ บางปีไปจัดในประเทศอื่น เช่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จัดที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้จัดงานที่สาธารณรัฐเกาหลี การจัดงานประชุมวิชาการนี้ประกอบด้วย สาม ส่วน คือการประชุมวิชาการ การนำเสนอผลงานวิจัย และการอบรมเชิงปฏิบัติการ การประกวดโครงการนักศึกษาเป็นเวทีสร้างโอกาสให้นิสิตนักศึกษาได้แสดงศักยภาพ นำเสนอแนวคิดในการแก้ไขปัญหา และสร้างผลงานด้านเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก และการจัดแสดงนิทรรศการเพื่อแสดงผลงานวิจัยพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ สินค้า และบริการด้านเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกจากหน่วยงานต่างๆ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสเปิดการประชุมว่า การประชุมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นที่เกาหลี เป็นครั้งที่เจ็ดที่เสด็จพระราชดำเนินเข้าร่วม จากสถิติเมื่อเร็วๆนี้พบว่าประชากรทั่วโลกจำนวนพันล้านคน มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ส่วนในเอเชียแปซิฟิกมีจำนวนผู้มีความบกพร่องทางร่างกายมากถึง หกร้อยห้าสิบ ล้านคน เราจึงจำเป็นต้องหาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาเหล่านั้น ในส่วนของประเทศไทย ปัจจุบันมีธุรกิจหลายอย่างรับผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายเข้าทำงาน นับเป็นตัวอย่างที่ดีและน่าส่งเสริมสังคมให้เอื้อต่อผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกาย
In Thailand, now several business enterprises open doors to people with disabilities. For example, one of the largest telecommunication service providers recruited visually impaired employees to manage its call centers. Two years later, they extended to hiring of the hearing impaired employees to handle some customers' requests through S M S as well as to communicate with hearing impaired clients through computer screens.
This is a good example of how private sector can play a role in promoting disability inclusive society. At the same time, they too can benefit from this by expanding their market share and tapping into a new pool of potential customers with significant purchasing power. Therefore, we should encourage private sector collaboration in the promotion of disability inclusive development by ensuring that corporate social responsibility includes anti-discriminatory employment practices, as well as training persons with disabilities in marketable skills.
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัลแก่นักศึกษาที่ชนะการประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุของนักศึกษา แบ่งเป็นสองประเภท ประเภทการออกแบบ นักศึกษาจากประเทศสิงคโปร์ได้รางวัลชนะเลิศ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้รางวัลที่สอง เรื่องการออกแบบ Home Auto Lift System หรืออุปกรณ์สารพัดประโยชน์ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือคนพิการส่วนประเภทเทคโนโลยี นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลได้รางวัลชนะเลิศ เรื่อง Ankle Foot Passive Motion Device for Foot Drop สำหรับการประชุมวิชาการนานาชาติด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการครั้งนี้ คณะกรรมการจัดงานได้ยกย่องเชิดชู สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ว่าทรงมีส่วนสำคัญในการจัดประชุม ทรงเป็นแรงผลักดันช่วยเหลือคนพิการให้อยู่ได้ในสังคมของภูมิภาคเอเชีย ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายหลักของการประชุมครั้งนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติอินชอน เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกห้าเจ็ด เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงโซลกลับประเทศไทย มีนายกิติพงษ์ ณ ระนอง เอกอัครราชทูตณกรุงโซลและภริยา และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซล เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกหนึ่งสี่ ไปยังกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ คณะแม่บ้านกองทัพไทย แม่บ้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ลูกเสือชาวบ้าน และเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยาเฝ้าส่งเสด็จ วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปโรงแรมอิมพีเรียลควีนส์ปาร์คทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชินูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โอกาสนี้ได้ประทานเข็มเชิดชูเกียรติแก่นักเรียนเก่าดีเด่นที่ประสบความสำเร็จและประกอบคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติในด้านต่างๆสมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นสมาคมโรงเรียนสตรีแห่งแรกของประเทศไทยปัจจุบันบริหารงานมาครบ เจ็ดสิบสาม ปีมีวัตถุประสงค์หลักคือส่งเสริมสัมพันธภาพและเพิ่มพูนความรู้ระหว่างนักเรียนเก่านักเรียนปัจจุบันครูอาจารย์และผู้ปกครองผดุงเกียรติและร่วมมือการประกอบกิจอันเป็นกุศลเพื่อประโยชน์แก่โรงเรียนและประเทศชาติ ในตอนบ่ายเสด็จไปโรงแรมโฟร์ซีซั่นทรงเปิดงานเทศกาลอาหารและไวน์ประจำปีครั้งที่ สิบสี่ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง ถึง แปด กันยายนนี้เพื่อส่งเสริมชื่อเสียงของประเทศไทยให้เป็นผู้นำทางด้านอาหารและเครื่องดื่มระดับโลกสำหรับรายได้จากการจัดงานส่วนหนึ่งจะนำเข้าสมทบทุนโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาส จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ